สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องพากินพาเที่ยว ก็จะพาไปเที่ยววัดนะครับ นั่นก็คือวัดหลวงพ่ออีครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าวัดสัตหีบนั่นเอง นี่ครับ เข้ามาในวัดอย่างแรกเลยก็ต้องซื้อกล้วยทอดก่อนเลยครับ
จะเลิกกินตั้งแต่สี่โมงไม่เป็นไร
ขาประจำครับ
มันเท่าไหร่คะ
อร่อยมากครับ กินมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ช่วงใกล้สิ้นปีก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับ ที่วัดนี้เองนะครับ วัดหลวงพ่ออีครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ เราเข้าไปในตัววัดกันข้างในเลยครับ ที่เขาทำบุญกราบพระไหว้พระขอพรกันครับ วันนี้ก็คนค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อย เพราะว่าเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดครับ คนก็จะมาเที่ยวมาไหว้พระขอพรกันนะครับเสี่ยมเซียมซีก็มีครับข้างในเข้าไปดูบรรยากาศกันครับ คนก็จะหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ เป็นวัดดังนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่เราเอาไว้ถวายพระนะครับ อันนี้คือบรรยากาศข้างในนะครับ ก็จะมีคนมากราบไหว้พระขอพรซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ แล้วก็ขอพรกันครับ วัดนี้อยู่คู่สัตหีบมานานแล้วครับ เป็นจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับ ดอกไม้เขาจะวางตรงนี้ ธูปก็จะปักที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงกระถางธูปนะครับ เดินขึ้นไปนะครับ ตามบันไดนะครับ ก็จะไปไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสี่ยมเซมซีกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นของถวายพระนะครับ ตรงนี้นี่แหละครับ ที่เราจะกราบไหว้พระ คนก็จะขึ้นมาถ่ายรูปไหว้พระขอพรกันครับ เสี่ยมเซมซีก็มีครับ ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นพระประจำวันนะครับต่างๆ นั่นเองนะครับ รูปก็จะเป็นรูปท่านหลวงพ่ออีนั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ เราเกิดเป็นไหนแล้วก็ยกมือไหว้ขอพรองค์นั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างด้วย ส่องออกไปข้างนอกก็สวยงามอยู่นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศข้างนอกโบสถ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายจุดครับ สวยสดงดงามครับ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะครับ ออกไปทางนี้ข้างหลังก็เป็นประตู ประตูหลังโบสถ์ครับ ก็จะมีถนนมีรถผ่านนะครับ เป็นอำเภอสัตหีบของเรานี่เองนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะวนดู กันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระอีกหนึ่งองค์นะครับ กราบไหว้กันได้นะครับ เข้าไปดูข้างในก็ ในโบสถ์ต่อนะครับ จะมีให้เช่าพระด้วยครับ เป็นพระเหรียญนะครับ แล้วก็ จะมีนักรบ ให้เช่าครับ ให้เช่าบูชาไปไว้ที่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็มีบ่อปลาด้วย ถ้าขยับออกมาข้างนอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลาใหญ่ครับ บ่อปลาคาร์ฟ สวยมากครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไม่ได้นับนะครับ บันไดกี่ขั้น ข้างบนนี้นะครับ ก็ มีอะไรหลายอย่างเช่นเดียวกัน อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรอยเท้าพระพุทธบาท ของพระพุทธเจ้า นะครับ ตรงนี้ก็ เช่นเดียวกันครับ เป็น สังฆทานนะครับ ซื้อไปถวายพระได้นะครับ ฝั่งนู้นก็มีครับ มีพระให้เช่าเช่นเดียวกันครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ใครอยากบูชาก็ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับครับ อยู่ภายในวัดเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้นะครับจะมีนวดแผนโบราณนะครับ ที่หลายๆคนเขามานวดกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูป้ายนะครับ นี่เลยครับ ศูนย์อนุรักษ์นวดไทย วัดหลวงพ่ออีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ตามมากันเลย และนี่ก็เป็นภาพเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บมานะครับ นี่คือเขากำลังนวดกันอยู่นะครับ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองชั่วโมงก็สามร้อยนั่นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สนุกกันไหมล่ะครับ ชอบกันไหมล่ะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีคลิปอะไรอีก ก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย